ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official นะคะ วันนี้มีเซอร์ไพรส์จากน้องบอมน้องแบม อันยกลังนี่ไป มันเหลืออยู่ดอก แต่ว่าเอาคืนมา ยกไปหลาย ไปแจกคนละอันก่อน เราจะยกคืน ใส่น้ำแข็ง แจกอีกแล้ว
มาดิ
แจกอีกแล้ว
แจกอีกแล้ว แจกอีกแล้ว
แจกอีกแล้ว แจกอีกแล้ว บ้านฮักน้องบอมแบม มาเร็ว อาจสิบ่หลาย อาจสิบ่หลาย แต่มากด้วยน้ำใจ มา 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 ผู้ละอัน น้ำแข็งกะกรอกไปเลย แต่มันสิเย็นบ่แค่นั้นล่ะ เย็นบ่ น้ำแข็งอยู่เทิง ขวดอะกองไว้เด้อ
ขอบใจบ้านฮักบอมแบม
จากบ้านฮักน้องบอมแบมค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณครับ อย่าให้มันสมซื่อเด้อ กินแล้วอย่าให้มันสมซื่อเด้อ เซอร์ เอาไว้ใส่ก็ได้เพิ่นบอก ขวดเด้อ ขวดกองไว้ในเด้อ ขวดเด้อ อันนี้จากบ้านฮักน้องบอมแบมนะคะ นับขึ้นเลย เหลือจากเอาไปพุ่น เหลือจากมือมาอื่นอีกรอบก็ได้
เท่าไหร่ บอย บอย ห้าขวด บอย
ใจเย็น ใจเย็น ได้กันทุกคน ซื้อมาเหลือแน่นอน แล้วว่าเราเป็นห่วงพี่อ้าย ลูกสาว น้องสาวว่าเป็นห่วงพี่อ้าย แต่พี่อ้ายฮ้อน
บ่ต้องเลี้ยงฮ้อนนะ ฮ้อนแท้ๆ แหละ จะมีกำลังใจนะ
เฮ้ยเอ้ย กำลังใจจากนั่นแล้วกำลังใจจากนี่ กำลังใจจากพูดหรือกำลังใจจากพี่
ทั้งสองทาง
ว้าย ตัวตาเห็น ตัวตาเห็น ครบยัง ครบแล้วไป
อันนี้เหลือของไอ้
ขวดหนึ่ง
น้อยอันที่ยังบ่ทันได้มา
ฮะ แม่นั่นนะของเฮา เหลือไผนะ ของเฮา ของเฮา ของเฮาเอาออกไว้เลย บ่ เอาออก เอาไว้เนาะ เท่าไหร่ สามบ่ สี่กับไผอะ สี่กับไผ ฮะ
บอย เอาไปใส่ ที่เหลือเอาไปใส่ถังน้ำแข็งไว้
ออกสี่อัน แล้วจะยกไว้ มื้ออื่นจะเอาอีก ออกห้าขวด แล้วก็ยกไว้หม่องเก่า โอเค ให้ลังแตกเด้อ มื้ออื่นบ่ได้แช่เด้อ ขอบคุณบ้านฮักน้องบอมแบมนะคะ แจกให้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แจกให้แล้วเด้อ จากบ้านฮักน้องบอมแบม นี้สำหรับพี่ทีมงานของฝ่ายเวทีนะคะ ทีมงานฝ่ายเวทีก็จะแจกเรียบร้อยแล้ว เหลือ ส่วนผู้อยู่เบื้องหลังคือจะเหลือทีมประดับกับ ฮะ ฮะ อยู่ไสได้ รถตีโค้งเข้ามาก็อยู่หลังนั้นได้ แต่ว่ามันหน้าเขาเจ้า หลังนี้ก็เขาเอาแล้ว มันยังไม่ได้กางเต็นท์ขึ้น เดี๋ยวกูบ่ได้กางแล้วกูเอาเอ็นทางแถบไปสินะ ฮะ ได้นะ รถได้ แต่ว่าอุ้งอิงอยู่นั่นเด้ อุ้งอิงหันหน้ามาพี้ เออ นอกจากมึงสิหาฝั่งนี้ หาฝั่งหลังรถนี่ หลังรถเครื่องปั่นนี่ อันนั้นกระสอบเธอของเธอเป็นบ่นะ อันนี้ตั้งไว้นะ ตั้งไว้นำกันหาก่อน อันนี้เหลืออยู่สองทีมนะคะ เหลืออย่างวะ เหลืออยู่สองทีมค่ะ ยังไม่ได้แช่ให้ เดี๋ยวแช่ให้นะคะ อีกสองทีมจากอย่างวะ เวทีเสร็จแล้ว เหลือประดับ ประดับกับ LED นะคะ เหลือประดับกับ LED อันนี้ขอบคุณบ้านฮักน้องบอมแบมนะคะ ขอบคุณหลายๆ ซอกกินได้บ่เนาะ ซอกกินขวดหนึ่งเด้อ โอเคนะคะ ลักกินขวดหนึ่งอะพี่น้อง ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังที่ทำให้ของเรา ทำให้ผู้อยู่เบื้องหน้าได้สวยสดงดงามนะคะ ขอบคุณผู้สร้างเวทีผู้ที่ตากแดด ตากแดดตากกรำ เพื่อผลงานหน้าเวทีให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณหลายๆ นี่ก็เริ่มงานแล้วค่ะ 4 โมงแล้ว เด็กน้อยก็เริ่มเฮ็ดงานแล้วจ้ะ เด็กเริ่มทำงานแล้วนะคะ เวลา 4 โมงแล้ว นี่พี่เวทีก็เร่งเร่ง เพราะว่าวันนี้ต้องกราบอภัย FC เพราะว่าคือเวทียังบ่แล้วไว เพราะมันหนึ่งว่า รถวันนี้ยางแตก แล้วก็เอารถไปเปลี่ยนอยู่ ไดคลัตช์เสียนะคะ นี่ค่ะ ของบ้านบอม บ้านพักต่างอากาศของบอมแบมกับแม่ปิยพร รอเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะมาแล้ว เป็นไผกะ ใครจะเป็นกำลังแรงเชียร์แรง ใครจะเป็นกำลังใจให้พี่ๆคอนวอยก็ทักมาบอกได้เด้อพี่น้องเด้อ ทักมาหรือคอมเมนต์มาได้ก็ได้กับซอกุ้งลำเพลิน Official นะคะ จะให้กำลังใจผู้ใดเฮ็ดจั่งใดกะทักมาบอก มาเม้มมาบอกเลยว่าให้ซอเฮ็ดหยังแหน่ สิ่งไหนที่ซอทำได้ก็จะทำนะคะ สิ่งไหนทำไม่ได้ก็ตามนั้นแหละครับพี่น้อง อันนี้ก็คือน้องบอมน้องแบมฝากเงินให้ซอไปซื้อ เพราะว่าซอเป็นรถส่วนตัว ก็เลยซื้อได้ครับพี่น้อง ก็เลยไปซื้ออันนี้ อันนี้พี่แดดแรงมากก็เลยขอพักก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวต่อนะคะ โอ้ย บ่แม่นอันติดแล้วบ่เนาะ ติดกะสิข่อยนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อันนี้ขอบพระคุณค่ะ เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว โอ้ย ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า สร้อยที่จะมันหามาเป็นของขวัญแทนใจ โอ้ย ติดลิขสิทธิ์แล้วเลย หากบ่กล้าใส่ เก็บไว้ให้เมียเด้อล่ะ บัดอ้ายใหญ่มา บอกว่าคุณลุงงามให้ โอ้ย 30 วิ ติดลิขสิทธิ์สุดท้ายซะแล้วเนาะกู ฝากนะครับพี่น้องเด้อ ฝากเด้อ ไผสิ FC ท่านใดนะคะ จะฝากเป็นกำลังสิน้ำใจ หรือว่าอาจจะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ จากบ้านฮักนั้นบ้านฮักนี่ก็ทักมาบอกหาซอกุ้งได้เด้อค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณสำหรับบ้านฮักน้องบอมแบมนะคะ เพิ่นก็ฝากเงินให้ไปซื้อเครื่องดื่มให้พี่ๆคอนวอย ก็เลยคิดไปคิดมาก็ เออ ว่าสิเอาอย่างอื่น ว่าสิเอาแป๊บสอบไปสิก็บ่ มันก็ค่าหาน้ำแข็งเนาะ แช่ก็แช่ได้อยู่ แต่ว่าเอาเปลี่ยนเป็นสปอนเซอร์ดีกว่า บำรุงผู้เสียเหงื่อมากๆนะคะ โอเค คลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซอกุ้งลำเพลิน Official นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์เท่านั้นนะคะ ไม่สกุ้งช่องเราของเรามาคนเป็นเท่านะคะ ดามาซอ โอเคค่ะ